สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับอ่ะแน่นอนนี่มีรูปน้องอย่างนี้เนี่ย นะครับน่าจะเป็นรูปน้องตอนเด็กแหละ แล้วก็มีชื่อน้องสโลแกนของน้อง นี่ชื่อน้องสโลแกนของน้องอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากน้องพะแพงสุพัชยาคำเงิน สมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง CGM48 และน้องก็อยู่ในฐานะโอชิของผมด้วยนะครับ แล้วก็โอชิของผมตลอดไปด้วยนะ สาเหตุที่ ใช้คำนี้ก็เพราะว่าผมโอชิใครแล้วผมก็จะโอชิไปตลอดนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวของน้องเองก็ประกาศจบการศึกษาออกจากวง ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องให้คำมั่นสัญญากับน้องว่า ผมจะติดตามน้องต่อไปเรื่อยๆ แบบไม่หนีหายไปไหน นะครับ แล้วก็เรื่องของคำมั่นสัญญาเนี่ยผมรู้สึกว่า น้องพะแพงเนี่ยเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญต่อ คำมั่นสัญญาจริงๆนะ เพราะตัวของผมอะผมรู้สึกว่าคนเราอาจจะเป็น คนจริงเสียงจริงหรือ <coughs> คนเทียมของปลอมเนี่ย มันวัดกันที่ของคำว่าคำมั่นสัญญานี่แหละนะครับว่า รักษาคำสัญญาที่ให้ไว้ได้หรือไม่นะครับ ถ้ารักษาคำสัญญาที่ให้ไว้ได้เนี่ย ก็เป็นคนจริงคนที่น่า สมควรยกย่องเชิดชูที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งชีวิตของน้องพะแพงอ่ะเขาเป็นคนที่ ให้คำสัญญาอะไรไว้เนี่ยเขาจะทำได้จริงเสมอนะครับ และก็บางทีอาจจะแบบอุปสรรคเยอะแยะเต็มไปหมดแต่น้องเขาก็พยายามทำทุกอย่างให้สำเร็จให้ได้ตามที่เขาพูดไว้ นะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นกันชัดเจนเลย ถ้าใครติดตามน้องพะแพงมาตลอดหรือว่า ตามไปดูประวัติของน้องอย่างละเอียดเนี่ยจะทราบดีว่าน้องพะแพงไม่ใช่เพิ่งจะมาออดิชั่นเข้าสู่วง CGM48 ตอนที่ประกาศรับสมัครรุ่น 2 นะครับ น้องมาสมัครตั้งแต่ ตอน มีสมัครรุ่นที่ 1 แล้วนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นก็หลายปีแล้วนะประมาณ 4 ปีกว่า ตอนนี้น้อง 17 อะไรประมาณนี้มันหมายถึงว่า ตอนนั้นประมาณน้องประมาณ 12 13 เอง ซึ่งถือว่าอายุน้อยมากๆนะครับ แต่ ความฝันของน้องมันยิ่งใหญ่มากๆ น้องอยากที่จะเป็นไอดอล อยากที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้เหมือนกับพี่จี้พี่จีจี้ BNK48 รุ่นที่ 2 ที่ เขาสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้คนตลอดน้องก็แอบฝันเป็นอย่างนั้นเช่นกันนะครับก็ ให้คุณพ่อคุณแม่พา น้องมาออดิชั่นนะครับแล้วก็ แต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับตอนนั้นน้องก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในความฝันในก้าวแรกของตัวเองแต่อย่างใดนะครับแต่น้องก็ ไม่เคยหนีจากความฝันเหมือนเพลงที่น้องร้องไว้เพลงเดบิวต์ของรุ่นที่2นี่แหละนะครับน้องก็ พยายาม ต่อนะครับก็ช่วงเวลาที่รอคอยว่ามีเปิดรับสมัครอีกรุ่นเมื่อไหร่น้องก็ขยัน พัฒนาตัวเองฝึกซ้อมทุกวันทุกวันสุดท้าย น้องก็ทำตามคำสัญญากับตัวเองไว้ให้ได้สำเร็จนะครับว่าจะเป็น ไอดอลของวง CGM48 ให้ได้และน้องก็ทำได้จริงๆนะครับน้อง ได้นามสกุล CGM48 มาต่อท้ายชื่อเล่นของน้องเป็นพะแพง CGM48 จนได้นะครับแล้วก็ชื่อนี้มันก็จะไม่มีทางเลือนหายแน่นอนนะครับมันจะถูกจารึก ไว้ตลอดว่าน้องคือหนึ่งในสมาชิก ของวง CGM48 ไม่มีทางถูกลบเลือนไปแน่ๆและก็สำหรับคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผม น้องจะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปนะครับ อ่ะมากันเรื่องที่2นะครับถ้า ผมไม่แน่ใจนะว่าใน 48 Group เขามีธรรมเนียมประเพณีอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า ในสังคมอื่นๆเช่นสังคมแพทย์สังคมครูเนี่ยเวลาเรียนจบแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีการสาบาน ปฏิญาณตนว่าจะยึดมั่นใน ความเป็นครูความเป็นแพทย์จะรักษาคนไข้จะสอน จะสร้าง สอนอย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็จำคำได้ไม่หมดแต่สื่อใจความมันก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า 48 Group เนี่ยเขาจะมีไอ้คำมั่นสัญญาตรงนี้ให้เด็กปฏิญาณกันเวลาเข้ามาสู่วงแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับแต่ ที่รู้แน่ๆเลยก็คือ น้องพะแพงเขาต้องแอบปฏิญาณตนอยู่ในใจแน่ๆว่าถ้าเขาเข้ามาเป็นสมาชิก วง CGM48 ได้เขาจะทำหน้าที่ไอดอลอย่างเต็มที่แล้วก็ยึดมั่นอยู่ใน หลักของการเป็นไอดอลของ 48 Group อย่างเต็มที่และจะไม่ทำตัว เหลวไหลไม่ทำตัว เหลวแหลกไม่ทำตัวละเมิดกฎระเบียบของวงแต่อย่างใดนะครับซึ่ง อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะครับถึงแม้น้องพะแพงจะ อายุน้อยมากๆซึ่งแล้วก็วัยนี้เป็นวัยรุ่นที่อยู่ในช่วงกำลังห้าวอยากลองอยากลุย อยากแหกกฎอะไรก็ตามเนี่ย แต่สิ่งที่เราเห็นกันเลยก็คือน้องพะแพงไม่เคย ทำตัวเหลวไหลทำตัวเหลวแหลก แหกกฎให้ใครเดือดร้อนน้องรู้ตัวเองว่า หน้าที่ของการเป็นไอดอลแบบ 48 Group ต้องทำอะไรบ้าง ต้องสร้างความสุขให้แก่ผู้คนต้องขยันหมั่นฝึกซ้อมเต็มที่ ต้องสร้างรอยยิ้มให้แก่ทุกคนหรืออะไรก็แล้วแต่ ในหัวน้องไม่มีหรอกครับไอ้เรื่องที่ทำตัวเหลวแหลกแหกประพฤติตัวแหกกฎจน ต้องถูกทำโทษต้องถูกประกาศพักงาน นะครับ น้องไม่เคยทำตัวเหลวไหลจริงๆนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่น่ายกย่องมากๆนะครับเป็นเรื่องที่ดีจริงๆที่เด็กคนหนึ่งเขาสู้มากๆถึงแม้ว่าเขาจะ โอกาสในวงอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่เขาก็ไม่เคยทำตัวเหลวแหลก ประชดประชัน แบบ ในสังคมทั่วไปที่เราเห็นกันมันเป็นเรื่องที่ ดีมากๆมากๆจริงๆนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมตามน้องแล้วผมไม่ผิดหวังอ่ะผมไม่ต้องมาเหนื่อยกับการที่จะต้องมาลุ้นว่าน้อง ถูกพักงานเพราะอะไรน้องถูกลงโทษ เพราะอะไร นะครับ ก็ชื่นชมในตัวน้องพะแพงมากๆนะครับอ่ะมาว่ากันต่อก็มากันที่เรื่องต่อไป ในอีกคำสัญญาหนึ่งที่ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะ มันเป็นคำสัญญาที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นชินกับคำพูดของน้องๆใน48 Group ทุกคนนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่ เอาแค่ในไทยก่อนแล้วกันนะของต่างประเทศก็คงพูดแหละนะแต่ว่า เอาภาษาไทยง่ายๆแบบสังคมที่เราใกล้เคียงที่สุดก็ BNK48 CGM48 เนี่ย น้องหลายคนก็จะพูดว่าจะไม่มีทางทิ้งแฟนคลับไปไหนนะครับซึ่ง มันก็เป็นคำพูดที่เราได้ยินเข้าหูมาตลอดนะครับแต่ว่า ไอ้เรื่องทำได้หรือทำไม่ได้มันอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่บุคคลกันไปนะครับแต่ สำหรับน้องพะแพง นั้นเนี่ยเขายึดมั่นกับตรงนี้มากๆนะครับน้อง พูดในไลฟ์บ่อยๆว่าน้อง ให้ความสำคัญกับแฟนคลับมากๆนะครับและน้องก็ ทำแบบนั้นจริงๆนะ ทำแบบนั้นจริงๆมาตลอดผมรู้สึกว่าเขาให้เกียรติแฟนคลับมากๆนะครับถึงแม้ว่า ในช่วงที่เขาหายตัวไป ในส่วนที่ต้องพักงานไปเรื่องรักษาตัวหรือว่าเกี่ยวกับในส่วนของ ไปทุ่มเทการเรียนเนี่ย ก็จะมีจังหวะที่ น้องรอการกลับมาแล้วเป็นช่วงที่น้องประกาศจบการศึกษาพอดีแต่ว่า ตอนนั้นคนก็ สงสัยว่าทำไมพระแพงไม่มาโพสอะไรเลยนะครับแต่น้องก็ออกมาให้เหตุผลแล้วว่าน้องรอ อยู่นะครับว่าจะครบกำหนดการประกาศนั่นเมื่อไหร่ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในหมวดข้อที่แล้วนะครับก็คือการเคารพกฎระเบียบอย่างเต็มที่นะครับน้องไม่ ชิงรีบมาก่อนมาพูดก่อนเลยแต่น้องรอให้มัน ครบกำหนดที่น้องขอพักงานไปแล้วค่อยออกมาพูดนะครับแล้วก็เนื้อหาใจความส่วนใหญ่ที่น้องพูดหลังจากนั้นเลยก็คือ น้องรู้ว่า แฟนคลับรอน้องอยู่ แล้วก็ อยากรู้ว่า จะมีช่องทางติดตามใหม่ๆไหมนะครับ ซึ่งน้องก็ ออกมายืนยันแล้วว่าน้องมีช่องทางให้ติดตามต่อ ไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ ก็หายกังวลใจกันได้นะสำหรับแฟนคลับของน้อง ซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นด้วย ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึก เครียดพอสมควรนะว่าแบบเอ้ย น้องจะมีช่องทางอะไรให้เราติดตามไหมเพราะผมก็รู้สึกว่าผมก็ยังอยากติดตามเด็กคนนี้อยากเฝ้ามองเด็กคนนี้เจริญเติบโต ต่อไปเรื่อยๆอยากเห็นหน้าสวยๆของน้องรอยยิ้มสดใสของน้องท่าทางเด๋อๆด๋าๆของน้องหรือว่า รอยยิ้มเยอะๆของน้องนะครับก็ยัง อยากเห็นน้องเจริญเติบโตต่อไปเรื่อยๆอยากรู้ว่า เมื่อน้องโตเป็นสาวเนี่ยนะอนาคตข้างหน้าน้องจะ เติบโตอย่างสมบูรณ์แบบได้เพียงใดทำอะไร อยู่และก็ สร้างความสุขให้เราได้แค่ไหนนะครับก็เอ็นดูน้องพะแพงมากๆนะครับถึงแม้ว่า อีกไม่กี่วันนี้น้องจะหมด เขาเรียกว่าหมดหน้าที่ของการเป็นไอดอลของวง 48 Group แล้วแต่พี่ก็ยังติดตามหนูต่อไปเรื่อยๆอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะแล้วก็ยิ้มเยอะๆด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ